สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเข้าสู่การวางแผนเทรด Miracle Trade Academy นะคะ กับแหม่มนั่นเองนะคะ ครั้งที่แล้วใช่ไหม จุดที่แหม่มให้ราคาไว้นะคะ บริเวณเมื่อวานน้องบอลไลฟ์เนาะ แต่วันนี้จะเป็นแหม่มนะคะ ทีนี้เมื่อวานนะคะ ที่ให้ไว้จุด ไม่ใช่ เมื่อวันศุกร์นะคะ บริเวณ sell zone นะคะ แหม่มให้ไว้ที่ สี่สอง สี่สองสี่ศูนย์ ใช่ไหมอ่ะก็คือจุด sell แถวตรงนี้แหละ ราคาเขาก็ได้ทิ้งตัวลงมาใช่ไหมคะ เมื่อตอนวัน เมื่อตอนวันศุกร์คือให้ไปที่ สี่ศูนย์สองศูนย์ แล้วราคาก็สามารถปรับตัวลงมาได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้จุด buy ไว้ที่ เก้า สามเก้าแปดสอง ใช่ไหม แล้วบริเวณตรงนี้ค่ะ ราคาก็สามารถปรับตัวขึ้นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นจุด buy หรือจุด sell นะคะ ณ ปัจจุบัน อ่า จุดที่วางแผนเอาไว้ให้เมื่อตอนวันศุกร์เนี่ย ก็สามารถทำกำไรได้ทั้งสองจุดเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าวันนี้ อ่า แผนในการเทรดนะคะ จะอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยว ขอลบทุกอย่างก่อนละกันนะคะ แล้วก็มาดูที่ time frame week กันนิดนึง เมื่อวานไม่ได้เจอกันเนาะ time frame week นะคะ เมื่อวาน week week สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ปิด ปิดแดงแบบรูดไส้ใช่ไหม ปิดแดงรูดไส้นะคะ ซึ่งจุดบริเวณที่ปิดก็จะส่งมาจากบริเวณ kink ของ time frame week เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็เป็นนัยยะว่า อ่า สอง เขาเรียกว่าอะไรอะ ก้ำกึ่งเหมือนกันนะคะว่า ว่าจะเป็นยังไงเนาะ สวัสดีค่ะน้องฟ้า เอ่อ วีคที่แล้วใช่ไหม ปิดแดง ส่งมาจาก kink ต้องดูนะคะว่าจะมีสัญญาณการกลับตัวของ time frame ย่อยหรือเปล่านะคะ เราต้องดูว่าจะมีการ อ่า วันนี้เมนแรกใช่ไหม วันนี้เขาหายไปไหนกันหมด <laughs> อ่า ทีนี้เราดูนะคะว่า เอ่อ บริเวณตรงนี้จะมีสัญญาณการกลับตัวไหม ถ้าตรงนี้มีการกลับตัวได้นะคะ ราคามีโอกาสที่จะไปทดสอบ demand ไอ้ supply ข้างบนได้เลยนะคะ แต่ถ้าตรงนี้ไม่มีสัญญาณการกลับตัว ราคาก็สามารถที่จะผลักตัวเองลงมา ราคาก็สามารถที่จะผลักตัวเองลงมาหา demand ข้างล่างนะคะ แป๊บนึงนะ อ่ะ ราคาก็จะสามารถผลักลงมาที่บริเวณข้างล่างตรงนี้นะ ก็คือจะเหลือ demand ก้อนนี้นะ อ่ะ ใช่ไหมคะ ก็มีโอกาสที่ราคามีสองแบบนะ คือเขาไป test บริเวณตรงนี้ แล้วก็ลงมาใช้ demand order block ตรงนี้ได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ กรณีที่ demand ของ time frame ย่อยเนาะ สามารถดันเขาขึ้นไปแบบนี้ได้ เขาก็สามารถมาชน supply ก้อนนี้ แล้วก็ย่อลงมา แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปหา supply ก้อนข้างบนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ มุมมองเนี่ยก็จะเป็นได้สองรูปแบบในกรณีของ time frame day แล้วก็ time frame week นะ ทีนี้เราจะมาดูของ time frame สี่ ชั่วโมงกันนะคะ ลักษณะของ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ย สี่ ชั่วโมงอ่ะ เขาเริ่มที่จะเกิดพฤติกรรม sideway อยู่ สอง จุดนะคะ จุดแรกก็คือจุดตรงนี้แหละ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าแท่งเนี้ยเขาจะทิ้งตัวลงมาเพื่อจะ confirm ว่าเขาลงมาข้างล่างหรือเปล่านะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ตรงเนี้ยเขาเกิดพฤติกรรมการ sideway นะคะ ถามว่าทำไมราคาจนถึง sideway เอ่อ เหตุผลที่ราคามีพฤติกรรมของการ sideway ตรงนี้นะ คือเขาดันมาจาก demand ของ High Time Frame แล้วเขาก็มาชนกับเทรนเดิมของ Time Frame ย่อยนะคะ ตรงนี้ก็เลยเกิดพฤติกรรมของการพักตัวก่อนว่า เอ้ย จะเอายังไงดีนะคะ ก็จะพักตัวได้สองรูปแบบใช่ไหม ตรงนี้ก็คือฟึบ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 แบบนี้ใช่ไหมคะ เขาอาจจะดีดขึ้นไปเพื่อย่อลงมาแล้วก็ไปต่อแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะทิ้งตัวลงมา อ่ะแล้วก็มาใช้ demand อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ทำ new low ไม่ได้ แล้วก็ไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะทิ้งตัวลงมาขึ้นไปให้ sell แล้วก็อาจจะสร้าง demand ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ไปแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะลงมาฉลับตรงนี้ ฉลับข้างบน ฉลับแบบนี้ แล้วก็อาจจะไปแบบนี้ก็ได้นะคะ คือจะเกิดสาสามารถเกิดได้ สาม รูปแบบนะคะ สวัสดีพี่เก๋สวัสดีพี่แอนนะคะ สามารถเป็นไปได้ สาม ทิศทางเลยนะคะ ถ้าแบบที่ สาม ตรงกลางตรงเนี้ย จะมีความน่ากลัวที่สุด เพราะว่าเขาจะเคลียร์ทั้งสองฝั่งก่อนที่เขาจะไปจากบริเวณ sideway ตรงนี้ ซึ่งแบบตรงกลางแบบนี้จะเป็นแบบที่ไม่สนุกที่สุด คือไม่เอาอะไรเลย เคลียร์ล่าง เคลียร์บน แล้วค่อยย่อ แล้วค่อยไปแบบเนี้ย แบบตรงกลางแบบเนี้ยจะเป็นสภาวะที่ไม่สวยสำหรับเราที่สุดนะคะ เพราะว่าเดาทิศทางยาก สมมติว่าเราดันไป เราเห็นว่า เอ้ย เขาทิ้งตัวลงมาแล้วเราย้อนกลับไป sell สรุปเขาเขาทำลายคนฝั่ง sell อีกนะคะ ตรงนี้เขาลงมาทำลายฝั่ง buy อะไรเงี้ย อันนี้จะเล่นยากที่สุดนะคะ สวัสดีพี่สาวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปข้างบนแล้วยืน อ่านี้พอจะถูถูไถๆได้ ลงมาข้างล่าง แล้วแบบนี้แบบนี้ ถ้าเกิดลงมาข้างล่างนะคะ เส้นล่างเนี่ยก็จะเป็น sideway ของภาพใหญ่ต่อนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วราคาเขาจะออกมาทิศทางไหนนะ แต่ในสี่ชั่วโมงตอนนี้สามารถเกิดได้สามรูปแบบแบบนี้นะคะ ต่อมา เอ่อ แล้วเราจะเทรดยังไงใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเทรดยังไง ตรงเนี้ยเหมือน ถ้าเกิดมาดูกันตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็น demand ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะ ณ ปัจจุบัน สามเก้าห้าศูนย์ อ่ะ ทุกคนพิมพ์ สามเก้าห้าศูนย์ เลยค่ะ บริเวณตรงนี้คือจุดที่เราจะเริ่ม standby เพื่อที่จะรอสัญญาณนะคะ ให้ราคาเข้ามา แล้วเราจะหาสัญญาณการเข้า order buy นะคะ สามเก้าห้าศูนย์ อ่ะ ทุกคนพิมพ์ สามเก้าห้าศูนย์ มาหาหน่อยนะคะ อืม ทีนี้ข้างบนใช่ไหม เราก็จะไปมองไกลๆไว้ก่อน ข้างบนก็จะเหลือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุด sell ก็จะเจอ supply อยู่ข้างบน ข้างบนนะคะ sell zone อยู่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้จะเป็นจุด buy zone อ่ะ ข้างบนจะเป็นจุด sell zone นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆแคบลงมาให้แป๊บนึงนะ ตรงนี้ก็จะเป็น สี่ศูนย์ห้าสาม นะคะ สี่ศูนย์ห้าสาม สี่ศูนย์ห้าสี่ แถวตรงนี้แหละ สี่ศูนย์ห้าสาม ตรงนี้นะ อ่ะ ทุกคนพิมพ์ สี่ศูนย์ห้าสาม มาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด sell อีกหนึ่งจุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองให้แคบลงมา เราก็จะต้องย่อย time frame ลงไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ทุกคนพิมพ์ สี่ศูนย์ห้าสาม มานะคะ แล้วก็ ตรงนี้ถ้าเกิดเราแคบลงมาสุดๆนะคะ ในกรอบตรงนี้ก็เราก็ยังเหลือ demand ก้อนนี้อยู่นะคะ ก็จะเป็นจุด buy zone ที่ยังไม่ได้โดนใช้ แล้วก็เขาก็มี liquidity นะคะ มาจ่ออยู่ตรงนี้ เห็นไหม เขาจะมีตัวที่เขาจะเคลียร์เนี่ย มาจ่ออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ดังนั้นจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจที่เราจะรอเข้าออเดอร์นะคะ สามเก้าเจ็ดสาม ตรงนี้นะคะ อ่ะ ทุกคนพิมพ์ สามเก้าเจ็ดสาม มา อ่ะ ตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้ สามเก้าเจ็ดสาม อันเนี้ยเป็น sideway ของอันใหญ่แต่ว่าน่าจะเล่นอยู่ในกรอบแคบๆตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็จุด sell นะคะ อีกหนึ่งจุดที่ น่าสนใจนะคะ ก็คือข้างบนนี้ ตรงนี้จะเป็นจุด sell zone นะคะ ตรงนี้ก็จะมี liquidity ก้อนเนี้ยมาจ่ออยู่เหมือนกันนะ แล้วก็มี order block อยู่ด้วยนะคะ อยู่ตรงข้างบนเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ ที่เราจะรอ sell อ่ะ ตรงนี้ สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด เราจะรอ sell อยู่ตรงนี้นะคะ มีโอกาสที่ว่าตรงนี้เขาอาจจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ขึ้นมาหาจุด sell ตรงนี้นะคะ ขึ้นมาจุด sell ตรงนี้ แต่ว่าระยะเราต้องดูแท่ง imbalance ที่ส่งขึ้นไป หรือว่าเขาจะเป็นแท่งย่อยๆๆๆขึ้นไป ตรงนี้จะมีผลกับการเก็บ ที พี ของไม้ sell นะคะ ดังนั้น จุดที่เรา เอ็ม ห้า มีไหม เอ็ม ห้า มันจะ อันนั้นไปเนาะ อุ้ย เอ็ม ห้า หรอ มันจะมาแค่ เอ็ม ห้า ตรงนี้ไหมนะ ทุกคน สี่พัน พิมพ์ สี่พัน มาหน่อย สี่พัน ก็ ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าเป็นโซนของ เอ็ม ห้า แล้วก็มี liquidity อยู่ข้างหน้า สี่พัน นะคะ สวัสดีพี่เต้นะคะ สวัสดีพี่ดานะคะ อ่ะพิมพ์ สี่พัน มาหาก่อน สี่พัน เป็นโซนของ เอ็ม ห้า นะคะ แล้วก็มี liquidity จ่อ แต่ว่าตัวโซนไม่ค่อยแข็งแรง เพราะว่าโซนเป็นโดจินะคะ โซน น่าก็น่าสนใจนะ เอาด้วยดีกว่า เอาเอาตรงนี้เอา แต่ว่ารอ confirm นะ รอ confirm นะคะ โซน สี่พัน มัน มันแอบ หนึ่ง ไม่แข็งแรง สอง มันมีความที่แบบว่าก้ำกึ่งของการโดนใช้ไปแล้ว นิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ถึงโซนดีหรอก แต่มันอยู่ในย่านนะคะ ดังนั้นไอตัว สี่พัน ตรงนี้ก็น่าสนใจมากๆนะคะ อ่า บริเวณตรงนี้น่าสนใจนะคะ แล้วก็จุด buy มันก็จะให้ไว้ข้างล่างเนี้ยแหละ ถ้าตรงนี้ไม่มี confirm ไม่เข้านะคะ เพราะมันจะทะลุมาที่ สามเก้าห้าศูนย์ นะ confirm มีหลายรูปแบบนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น คิว เอ็ม เสมอไปนะคะ อาจจะเป็นหัวสองหัวสามได้หมดนะคะ หัวสองหัวสามได้หมดเลย อืมแมมแมมรอประมาณนี้ละกันนะคะ อ่ารอประมาณ รอประมาณนี้ละกันนะคะ วันนี้ถ้าจุดสวยๆ อันนี้คือกรณีแบบว่าเล่นกลางวันเลยนะ สามโซนเนี้ยคือเล่นกลางวันแบบว่า อาจจะไม่แรงมากราคาอาจจะวิ่งอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนค่ำแบบว่าน่าจะไม่มา ถ้าเกิดเขาลงเขาหลุด สามเก้าเจ็ดสาม นะคะ ตอนค่ำอาจจะมาถึง สามเก้าห้าศูนย์ แต่สมมติว่าเขาดันจากตรงนี้ไปเลยนะคะ เราอาจจะได้ไปจนถึง สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่ะ เออ จะเป็นจุดเซลล์ที่อาจจะแบบไปถึงอ่ะ ดังนั้นก็น่าสนใจหมดเลยนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ใครเข้าใจแล้วนะคะ พิมพ์กำไรเข้าพอร์ตตัวเองหน่อย พิมพ์กำไรคำ คำ กำไรมาให้แหม่ม เพื่อดึงดูดให้เป็นกำไรในพอร์ตของตัวเองหน่อยนะคะ อ่ะ พิมพ์คำว่ากำไรมา ทีเนี้ย ตอนนี้มันเดือนพฤศจิกาแล้วนะ ทุกคน มันอยากจะบอกว่ามันผ่านมา สิบ เดือน นี้เข้าสู่เดือนที่ สิบเอ็ด ของปีนี้แล้วนะคะ ให้ไป recheck ตัวเองนิดนึงว่าเราเก่งขึ้นในเรื่องของอะไรบ้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะ ไม่ต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะ เอาแบบว่าเล็กๆที่เรารู้สึกภาคภูมิใจว่า เออ วันนี้เราถือตามแผนแล้วนะ เรา เอ็ม เอ็ม ทุกไม้แล้วนะ เราวาง limit ตลอดเลย เรามี mindset ที่ดีในการเทรดแล้วนะ เรา เราเป็นเราเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วนะ อะไรแบบเนี้ย อยากให้เราอะค่ะ ไป recheck ตัวเองออกกันมานิดนึงเนาะ มันอยากจะบอกว่าถ้าเรามีวินัยแล้วทำสิ่งเล็กๆซ้ำทุกวันนะคะ โดยที่เราไม่ยอมแพ้สักสามเดือนเนี่ย มันจะบอกว่าเราจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ทุกคนจำไว้เลยนะ เล็กๆน้อยๆสามเดือน เราจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ ให้เป็นสุดยอดเวอร์ชั่น พัฒนาตัวเองนะ ให้เป็นสุดยอดเวอร์ชันในตัวฉันที่ดีที่สุดอะนะคะ ใช้เวลาสามเดือน สมมติว่าบอกว่าจะถือตามแผน ก็ถือตามแผนสามเดือนเลยที่ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะกำไรหรือขาดทุนน่ะ แต่ว่าให้เรารู้ว่าเออวันเนี้ยสามเดือนเนี้ยฉันถือตามแผนทุกแผนเลยนะ แต่ว่าพอดูแล้วเออแผนฉันยังไม่แม่น แต่อย่างน้อยเราได้วินัยนะคะ เราไม่ได้กำไรแต่เราได้วินัย แม่มอยากจะบอกว่าถ้าวันไหนที่เราได้วินัย มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จแบบยั่งยืน แต่ถ้าเรายังได้กำไรที่ไม่ได้เกิดจากวินัย มันจะกลายเป็นกำไรชั่วครั้งชั่วคราว เหมือนเรายืมเขามาแล้วเดี๋ยวเราต้องคืนเขาอะค่ะ ดังนั้นถ้าเราอยากสำเร็จจริงๆ ให้เราโฟกัสวินัยไม่ใช่กำไรนะคะ วันที่เรายังไม่ได้กำไรไม่เป็นไร แต่ถ้าเราได้วินัยกลับมา มันจะสร้างกำไรให้เราเองนะคะ โอเคไหม ใครเข้าใจว่าจะฝึกฝนตัวเองเรื่องเล็กๆ ให้มีวินัยให้ได้นะคะ อย่าเป็นกำไรเงินเช่า แต่ให้เป็นกำไรที่ได้จากวินัย กำไรเงินเช่าคือได้แผนนี้มาอีกแผนหนึ่งต้องคืนตลาดไม่เอานะคะ อันนั้นคือคนที่ไม่มีวินัย เราก็จะดีใจปลอมๆอยู่เรื่อยๆว่าเอ้ยวันนี้เราได้กำไร พอผ่านไปสองวันหงอยอีก เอ้ยขาดทุน แสดงว่าแบบเนี้ยเราลุ้นเราลุ้นเกมในกระดาน เราไม่ได้เล่นเกมชีวิตของการเทรดจริงๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็นไลฟ์โค้ชท่านหนึ่งแล้วนะ ก็คืออยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนอ่ะพัฒนาตัวเอง แล้วบอกกับตัวเองว่าให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่สุดยอดที่สุด ทุกคนคำว่าเวอร์ชั่นที่สุดยอดอ่ะมันเป็นคำที่ทรงพลังมากๆนะคะ มันไม่ได้เกิดจากการที่เราทำเรื่องยิ่งใหญ่แล้วเราจะเป็นเวอร์ชั่นที่สุดยอดนะ แต่ให้เราทำเรื่องเล็กๆ นั่นแหละคือการที่จะเป็นเราในเวอร์ชั่นที่สุดยอดที่สุด ทำแบบนี้สามเดือนสะสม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 นะคะ เขาบอกว่า <laughs> อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ดาขอบคุณค่ะพี่เพนเขินจังเลยพี่เพนมาฟังด้วย เดี๋ยวแมมจะให้ mindset เรื่องนึงนะคะ เมื่อเช้ามันไปอ่านหนังสือมาช่วงประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี้ยแมมนั่งอ่านหนังสืออยู่เล่มนึงแล้วแมมอยากจะมาแชร์เนาะวันนี้นะคะแมมอยากจะบอกว่าให้เราฟังมากกว่าพูด แล้วก็เปิดใจเรียนรู้จากคนอื่นจากผู้อื่นนะคะ ฝึกพูดคำว่าไม่โดยไม่ต้องรู้สึกผิดและโฟกัสกับชีวิตตัวเอง บางคนน่ะยึดติดกับคำที่แบบว่าไม่กล้าปฏิเสธ แล้วสุดท้ายเป็นทุกข์นะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเทรดหรอก แต่มันเป็นมันเกี่ยวข้องกับการโฟกัสชีวิต พอเรารู้จักรักตัวเอง โฟกัสตัวเองได้อะค่ะ วันหนึ่งอะเราจะมีสติในการใช้ชีวิต มันจะส่งผลต่อการเทรดนะคะ ว่าเอ้ย ถ้าเราโฟกัสตัวเองได้ เรื่องอื่นเราก็จะโฟกัสตัวเองได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยว เอ่อ เอาเอาโฟกัสตัวเองเรื่องการเทรดละกันนะคะ มันอยากจะบอกว่าให้ทุ่มเวลาให้กับตัวเองอะค่ะ สามเดือน ทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้ตัวคุณเองอะ เราไม่ต้องยืนยันคำยืนยันจากใครนะว่าเราจะสำเร็จหรือจะไม่สำเร็จ หรือเราจะล้มเหลว หรือเราจะอะไร เราไม่ต้องฟังคำยืนยันจากคนอื่น ให้คนอื่นมา confirm นะ เราตะโกนใส่ตัวเองไปเลยว่าเราคือคนสำเร็จ แต่อย่าพูดว่าเราจะเป็นคนสำเร็จนะ ถ้าจะมันจะไม่ถึง แต่ให้ประทับไปเลยว่าเราคือคนสำเร็จนะคะ เขาบอกว่าใช้เวลา หนึ่งพัน ชั่วโมง โดยไม่เวลา โดยไม่ดูข่าวดราม่า ไม่ถกการเมือง ให้เอ่อเปลี่ยนเป็นการเติมพลังให้กับตัวเองนะคะ คือทุกวันนี้เราจะเสพข่าวดราม่า บางทีแบบก่อนนอนก็ต้องอ่านใช่ไหม ตื่นมาปุ๊บก็ต้องอ่าน สุดท้ายแล้วทุกคนลองคิดดูนะว่าสิ่งที่เราไปเสพอะค่ะ มันเป็นเรื่องของเราหรือเรื่องของเขา แล้ว ถ้าเราตกผลึกได้แล้วว่ามันเป็นเรื่องของเขา สุดท้ายเขาคนนั้นอะไม่ได้ทำให้ตัวเราอะค่ะ พัฒนาขึ้น ดังนั้นเขาบอกว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จให้โฟกัสตัวเองให้ได้ประมาณ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะคะ สะสมไปทีละน้อยเนาะ แล้วก็โฟกัสกับการสร้างรายได้และลงทุนอย่างชาญฉลาด เพื่อทำให้ตัวเองสบายในภายภาคหน้านะคะ ให้ให้ความสำคัญกับการทำ deep work สี่ ชั่วโมงต่อวัน ทุกคนเข้าใจ deep work ไหมแหม่มเคยสอน mindset เรื่อง deep work ตอนต้นปีนะคะ ประมาณเดือน มกราหรือ หรือกุมภาเนี่ยแหละ ไม่มั่นใจเรื่อง deep work อะ ที่ สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ deep work สำคัญต่อความสำเร็จเรามากๆนะคะ ดังนั้นไปศึกษากฎของสมอง กฎของการทำงานอย่างมีวินัยด้วยระบบ deep work นะคะ แล้วเราจะรู้ว่า เฮ้ย การทำแบบเนี้ย นอกจากจะทำให้เราประสบความสำเร็จเร็ว แล้วทำให้เราไม่เบื่อกับสิ่งที่เรากำลังลงมือทำอยู่ด้วยนะคะ เขาบอกว่าการที่เราทำ deep work เนี่ย สี่ชั่วโมงต่อวันเนี่ย มากกว่าการทำงานนานแต่แต่ว่าไร้สาระ บางคนทำงานเป็นวันเลย แต่ในหนึ่งวันนั้นอะไม่มีสาระเลย อย่างเช่นทำงานไปเล่นไป เทรดไปเล่นไปเล่น มือถือไปนู่นนี่นั่นนะคะ สุดท้ายเราใช้เวลากับเรื่องไร้สาระมากกว่าสิ่งที่มีสาระ ดังนั้นโละออกนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าให้ช่วงเวลาสุดสัปดาห์เนี่ย สุดสัปดาห์เนี่ยให้เวลากับครอบครัวกับคนที่เรารักนะคะ เพื่อเติมพลังงาน แล้วพอมาวันจันทร์เราก็จะมาทำรูทีนของตัวเองอะค่ะ เหมือนเดิมเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ อย่างน้อยทำเรื่องซ้ำสามเดือน สามเดือนนะ ทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆทุกวัน แค่เล็กๆอย่างเช่นอะไรบ้าง เช่นถือตามแผน ทุกแผน เข้าเมื่อมีแผนเท่านั้น อันนี้คือสิ่งเล็กๆมากเลยนะคะ สิ่งนี้ทำให้ครบสักสามเดือนแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้จากสิ่งเล็กๆ เราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งใหญ่เพื่อตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ โอเคไหม ใครพร้อมที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก่อนจะ อ่าเขาเรียกว่าให้ของขวัญตัวเอง ก่อนที่จะถึงปีใหม่อ่ะ ใครสัญญากับตัวเองแล้วพิมพ์โอเคมาให้หน่อยได้ไหมว่าเราจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะก้าวสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใครสัญญาวันนี้พิมพ์โอเคมาหาหน่อย <laughs> เมื่อเช้าอ่านหนังสือไปสองชั่วโมงนะคะ เลยอิน เหมือนไปอ่านหนังสือทุกคนอ่านหนังสือเล่มนึงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอ่านแล้วแบบเพลินมากตกผลึกมากเลยนะคะว่าเออเราจริงๆอ่ะมันมันก็คือเป็นสิ่งที่เราทำอยู่นั่นแหละ แต่พอเราอ่านหนังสืออ่ะเหมือนเราได้มุมมองแง่คิดจากความคิดที่บางอย่างเราก็รู้สึกแต่เราอธิบายไม่ได้ แต่พอเราไปอ่านปุ๊บเราแบบเออใช่จริงด้วย อืมเอ้ยเราก็เป็นแบบนี้นี่ แต่พอเราได้อ่านหนังสือปุ๊บอะมันเหมือนมา confirm ตัวเองว่าเฮ้ยเราก็เป็นอยู่นะ เรากำลังอยู่ในเส้นทางของความสำเร็จอยู่นะ เราได้เติมพลังงานให้กับตัวเองอยู่นะ อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่างๆอ่ะอ่านหนังสืออ่ะวันหนึ่งประมาณห้าสิบหน้านะคะ หนังสือเล่มเล็กๆอ่ะทุกคน เพราะว่าทุกวันนี้แบบอ่านหนังสือแบบเมื่อก่อนผมก็ไม่ชอบอ่านหนังสือเนาะ แต่เดี๋ยวนี้แบบหนังสือเต็มบ้านเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อน แล้วก็พัฒนาตัวเองที่ดีมากๆนะคะ อืม ใครสัญญาว่าจะเป็นจะเป็นเราในเวอร์ชั่นสุดยอดให้ได้ภายในสามเดือนก่อนที่จะถึงปีใหม่เนี่ย ตอนนี้มันเหลือสองละ มันเหลือสองแล้วแต่ไม่เป็นไรนะคะ แหม่มก็ยังโฟกัสให้อยู่ที่สาม มันไม่ได้มีอะไรสายไปนะคะ มันไม่มีอะไรคำว่าสายไป ถ้าเกิดวันนี้เราเริ่มต้นน่ะ มันคือการ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดอะ มันไม่มีอะไรสายเกินไปสำหรับใครอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ มันไม่มีเวลาที่เหมาะสมของใครด้วย มันมีเวลาที่ว่าเราพร้อมที่จะทำให้มันเกิดขึ้นน่ะ มันเราไม่ต้องรอให้เวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยทำ แต่เราทำเลยนะคะ เราถึงจะประสบความสำเร็จ ชอบเล่มไหนใช่ไหมพี่เก๋ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยนัดคุยกันเรื่องพวกนี้ดีกว่า เพราะหลายเล่มมาก มันหลายแนวมากเลยอะพี่เก๋ เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าพี่เก๋ชอบแนวไหน <laughs> ไปอ่านหนังสือ อุ้ยทุกคนจริงจังเหรอ แป๊บนึงนะ มันพูดเล่นๆอะเมื่อกี้ ไม่ใช่พูดเล่นหรอกแต่หมายถึงว่าแหม่มอ่านหลายเล่มอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแหม่มค่อย ค่อยนัด ค่อยนัดมาคุยเรื่องหนังสือกันละกันนะคะ โอเคไหม เพราะว่าแทนที่เราจะเล่นโซเชียลแล้วเรามาหนังสือทุกคนชีวิตอะคนละรูปแบบเลยนะคะ เออ แบบมันคนละสไตล์แบบดีไปเลย แต่ถามว่าเล่นโซเชียลไหมแหม่มก็เล่นนะ แหม่มก็เล่นนะคะ แต่แหม่มจะให้เวลากับตัวเองว่าเล่นประมาณนี้เท่านี้อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าก็ยังอยากรู้ว่า เออ เขาไปถึงไหนกันอยู่ยังไงกันอะไรเงี้ย แล้วบางโซเชียลมันก็ตลกอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ยังเล่นอยู่แต่ว่าก็แบ่งเวลาให้กับตัวเองให้มันเหมาะสมละกัน มันไม่มีอะไรที่ดีหรือไม่ดี แต่มันอยู่ที่ว่าเรา manage ยังไงมากกว่านะคะ โอเคไหม พี่เก๋แหม่มจะบอกว่าแหม่มก็เป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือ แต่ว่าพอวันหนึ่งพอเราเริ่มได้อ่านสักเล่มอะค่ะ เราจะรู้สึก เราจะรู้สึกว่าเราอยากอ่านเล่มอื่นอีกอะ มันจะกลายเป็นนิสัยโดยอัตโนมัติอะค่ะ แหม่มก็เพิ่งมาฝึกอ่านตอนที่เข้าวงการเหมือนกันนะพี่เก๋ เพราะว่าเมื่อก่อนแบบเราอยู่กับการทำงานเยอะๆ เราไม่มีเวลาที่จะมานั่งผ่อนคลายแล้วร่าเริงกับการอ่านหนังสืออะ จะรู้สึกว่าอยากนอนอะ ตอนที่ทำงานหนักๆอะ มีความรู้สึกเดี๋ยวว่าอยากนอน อยากนอน ไม่อยากทำอะไรแค่อ่านหนังสือก็คือรู้สึกว่าไม่สนุกอะ อะไรอย่างเงี้ย แต่พอวันหนึ่งอะเราจะรู้สึกว่า เอ้ย เรา เราจะแบบเหมือนเจอโลกใหม่อีกหนึ่งโลกอะค่ะ ที่ ที่เราได้เข้าไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งว่า เอ้ย เรากลายเป็นคนแบบนี้ได้นะ อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวแบบค่อยแนะนำหนังสือให้ละกันนะคะ โอเคไหม แล้วเดี๋ยวเรา เราเจอกันนะคะ พี่กัน <laughs> น้องบอส ถ้าแหม่มชอบอะแหม่มชอบอะโตมิก ทุกคนอะโตมิกอะทุกคนน่าจะรู้จักเนาะ เพราะแหม่มแนะนำมาตั้งแต่แรกๆแล้ว อะโตมิกอะเป็นหนังสือที่แหม่มอ่านซ้ำหลายรอบมาก แต่มันหนามากนะคะ มันทำให้เราเปลี่ยนนิสัยเล็กๆอะได้ ใครที่แบบไม่รู้จะอ่านเล่มไหนอะแหม่มแนะนำอะโตมิกก่อนละกัน รู้จักอะโตมิกไหมอะเล่มขาวๆอะที่เขาบอกว่าอะไรอะเพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นอะอะโตมิกเนี่ย มีคนเคยอ่านไหม เดี๋ยวแหม่มถ่ายลงไปในกลุ่มนักเรียนให้ก็ได้